สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คนปลายซอยนะครับซึ่งเขียนโดยคุณเปลวสีเงินคอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ ไทยโพสต์นะครับ ไทยโพสต์อิสรภาพแห่งความคิด วันนี้ก็ตรงกับฉบับวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ คุณเปลวให้ชื่อว่า หอเกียรติยศข้าวจำนำ ใช้คำนี้เลยนะครับใช้คำว่าข้าวจำนำ คืออะไร เนื้อหาใจความเริ่มต้นคุณเปลวบอกว่าอย่างนี้ครับ ผมต้องดีใจด้วยกับ ท่านรองนายกภูมิธรรม ดีใจด้วยจริงๆนะครับ ที่ท่านจัดการเก็บกวาดข้าวโกงทุกเมล็ดยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์ที่ประจานนโยบายพรรคโกงและเอามาแบ่งปัน จัดการให้สำเร็จสิ้นซากไปได้เนี่ยนะครับ ต้องเรียกว่าเป็นผลงานฟอกขาวที่สร้างความยินดีปรีดาให้กับสองพี่น้องแห่งตระกูลชินวัตรยิ่งนักนะครับ มิเสียแรงครับที่มอบความไว้วางใจให้เป็นหลี่กงกงผู้ทรงอำนาจในรัฐบาลขณะนี้นะครับ เพื่อบันทึกเอาไว้ในหอประวัติศาสตร์การโกงแห่งชาติ เพื่อการศึกษาและการกลสรรเสริญของฝ่ายประชาธิปไตยคอร์รัปชันนิยมในรุ่นต่อๆไปนะครับ ขอบันทึกเอกสารจากต้นฉบับจริงที่ผู้อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยร่วมโพสต์เอาไว้เป็นทัศนะตอบสนองการประกาศความสำเร็จของท่านรองนายกภูมิธรรมเอาไว้ตามลำดับดังนี้นะครับ ข้อความต่อจากนี้ไปเนี่ยเป็นข้อความที่เอามาจาก Facebook ท่านแรกใช้ชื่อว่าภูมิธรรมเวชยชัย หัวข้อคือปิดตำนานจำนำข้าว เนื้อหาใจความบอกว่าอย่างนี้ครับ ในช่วง สองสาม เดือนมานี้เนี่ยนะครับ นับตั้งแต่วันที่ผมได้ลงไปตรวจข้าวล็อตสุดท้ายในโครงการรับจำนำข้าว ซึ่งเป็นนโยบายช่วยชาวนาของรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์ มีคำถามมากมายเกิดขึ้นในสังคมจนกลายเป็นจินตนาการเกินเลยจากความเป็นจริงไป วันนี้ความจริงที่ปรากฏเนี่ยนะครับคือทางอคสซึ่งเป็นหน่วยงานรับผิดชอบการประมูลข้าวเนี่ย ได้ประกาศรายชื่อผู้ชนะการประมูลสรุปเอาไว้ดังนี้นะครับ ประการแรกข้าวในคลังบริษัทพูนผลเทรดดิ้งจำกัดหลังที่สี่ซึ่งมีข้าวจำนวนทั้งหมด สามพันสามร้อยห้าสิบหก ตันเศษ ผู้ชนะการประมูลคือบริษัทสหธัญญะให้ราคาเพิ่มจากกิโลกรัมละ สิบแปดบาท หกสิบเก้า สตางค์เป็นกิโลกรัมละ สิบแปดบาท เจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ มูลค่าเดิมเนี่ยคือ หกสิบสองล้านเจ็ดแสนสามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด บาท ก็เพิ่มขึ้นเป็น หกสิบสองล้านแปดแสนบาท ประการที่สองครับ ข้าวในคลังกิติชัยหลังที่สองซึ่งมีข้าวอยู่จำนวนทั้งหมด หนึ่งหมื่นห หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก ตัน ผู้ชนะการประมูลคือบริษัททรัพย์แสงทองไรซ์ให้ราคาเพิ่มจากเดิม กิโลกรัมละ สิบห้าบาทหกสิบสองสตางค์เพิ่มขึ้นเป็นกิโลกรัมละ สิบแปด บาท มูลค่าเดิมคือ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ล้านกับอีก สี่หมื่น บาท ก็เพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยเก้าล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดสิบสาม บาท สรุปรวมมูลค่าที่ขาย แล้วนำเงินเข้ารัฐรวมทั้งสิ้นคือ สองร้อยเจ็ดสิบสองล้านหกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดสิบสาม บาท จากความจริงของมูลค่าของข้าวล็อตสุดท้ายในโครงการรับจำนำข้าวที่ปรากฏในวันนี้เนี่ย ทำให้ผมอดที่จะจินตนาการย้อนหลังไปเมื่อสิบปีที่แล้วแล้วตั้งคำถามว่าทำไม ทำไมราคาข้าวที่ประมูลขายกันในครั้งนั้นถึงได้มีราคาต่ำคือไม่ถึงกิโลกรัมละสิบบาทด้วยซ้ำไป ด้วยข้ออ้างว่าเป็นข้าวเน่าที่ไม่มีการตรวจสอบ วันนี้ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ซึ่งมีภาระหน้าที่ในการกำกับดูแลเรื่องนี้นี่นะครับ ผมพยายามดำเนินกระบวนการทุกขั้นตอนให้เกิดประโยชน์กลับคืนสู่รัฐให้มากที่สุด ถือว่าเป็นการปิดตำนานจำนำข้าวด้วยความจริงที่พิสูจน์จนสิ้นข้อสงสัยแล้ว ไม่ใช่จินตนาการที่ตั้งอยู่บนอคติจนทำให้รัฐเนี่ยเสียประโยชน์มหาศาลนะครับลงชื่อภูมิธรรมเวชยชัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภูมิธรรมโพสต์เอาไว้อย่างนี้ แต่ปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นครับ นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมซึ่งได้รับการขนานนามว่าเป็นมือปราบทุจริตโกงรับจำนำข้าวจนกระทั่งนายกยิ่งลักษณ์และรัฐมนตรีรวมถึงข้าราชการกระทรวงพาณิชย์หลายคนต้องติดคุกไปเนี่ยนะครับ คุณหมอวรงค์ได้โพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แฮชแท็ก ปิดตำนานจำนำข้าว แฮชแท็ก หยุดฟอกขาวจำนำข้าว เนื้อหาใจความเนี่ยคุณหมอวรงค์บอกว่าอย่างนี้ครับ หลังจากที่มีการประมูลข้าวสิบปีเนี่ยนายภูมิธรรมได้โพสต์ ลงไปในโซเชียลบอกว่าปิดตำนานการจำนำข้าวกับความจริงที่พิสูจน์จนสิ้นข้อสงสัย ผมคิดว่าอย่างนี้นะครับ ผมคิดว่านายภูมิธรรมเนี่ย คงต้องการจะสื่อสาร ว่าตนเนี่ยขายข้าวได้ราคาดีแล้วก็พยายามจะเบี่ยงว่าในอดีตเนี่ยมีการขายข้าวที่ราคาถูก นายภูมิธรรมคงจะ ไม่ได้ลืมหูลืมตาดูบ้างเลยนะครับว่าข้าวพวกนั้นเนี่ยมันเป็นข้าวเน่าเป็นข้าวเสื่อมสภาพมีเชื้อราเป็นก้อนๆที่ทุจริตในสมัยยิ่งลักษณ์นะครับ ส่วนข้าวสิบปีเนี่ยไม่มีใครบอกว่าเป็นข้าวเน่าเพียงแต่มันมีข้าวขาวปลอมปน ที่สำคัญคือการประมูลข้าวสิบปีเนี่ยไม่โปร่งใสนะครับ มีการให้อคสเนี่ยไปตกแต่งกองข้าวทำให้เสียภาษีประชาชนไปทั้งๆที่ควรจะเป็นความรับผิดชอบของเจ้าของคลังที่เก็บข้าว และยังพบข้าวกระสอบใหม่จำนวนไม่น้อยนะครับที่ผสมอยู่ในกองข้าวดังกล่าว จุดที่น่าอับอายเนี่ยคือการกำหนด ที โอ อาร์ ห้ามนำตัวอย่างข้าวไปตรวจนอกคลังเพราะฉะนั้นการปิดตำนานจำนำข้าวเนี่ยจึงเป็นการปิดท่ามกลางข้อกังขาของประชาชน แล้วก็ทำลายความเชื่อมั่นตลาดข้าวของไทยเราแต่ที่แน่ๆโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยคือมหากาพย์การโกงที่ยิ่งใหญ่และสร้างความเสียหายให้กับประเทศมากที่สุด หยุดฟอกขาวจำนำข้าว นายแพทย์วรงค์เนี่ยโพสต์เอาไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็สืบเนื่องจากโพสต์ของรองนายกภูมิธรรม รองศาสตราจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรซึ่งเป็นนักวิชาการ และก็เคยเป็นกกต.มาก่อน อาจารย์สมชัยเนี่ย ได้โพสต์ข้อความโดยให้ชื่อว่าปั่นไปไหน สมชัยศรีสุทธิยากร ลงวันที่ยี่สิบเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอาจารย์สมชัยบอกว่าอย่างนี้ครับ อย่าเพิ่งรีบปิดวิกนะครับ การแสดงเนี่ย ไม่ควรจะจบแค่นี้นะครับจบแค่การขายข้าวสิบปีได้กิโลกรัมละสิบแปดบาทแล้วได้เงินเข้ารัฐสองร้อยเจ็ดสิบสองล้านบาทอย่าเพิ่งครับ อย่าเพิ่งรีบปิดวิก คืออย่างนี้ครับประการแรกเนี่ย ถ้าหากมีการกล่าวหาว่ารัฐบาลชุดที่แล้วขายข้าวแบบตุกติกแล้วขายได้แค่กิโลกรัมละสิบบาทเนี่ยนะครับถ้าเป็นอย่างนี้จริงนะครับ ต้องใช้อำนาจรัฐครับในการตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงแล้วก็เอาผิดกับนักการเมืองและข้าราชการที่สมคบคิดกันจนทำให้ประเทศชาติเสียหายด้วยนะครับ ประการต่อมาครับ ต้องไปติดตามบริษัทที่ประมูลข้าวสิบปี ว่าเขาเอาข้าวไปปรับปรุงหรือว่าแปรรูปทำอะไรไปขายในประเทศหรือว่าขายต่างประเทศกันแน่ รวมถึงมีกระบวนการในการตรวจสอบคุณภาพหรือว่าความปลอดภัยโดยสถาบันที่น่าเชื่อถือแล้วแจ้งให้ประชาชนได้รับทราบกัน ประการที่สามครับ ถ้าหากว่านำข้าวมาขายในประเทศเนี่ยควรจะต้องให้เครดิตโดยบอกตรายี่ห้อของข้าวที่ขายด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นทางเลือกของประชาชน แต่ถ้าหากว่าเอาข้าวไปขายต่างประเทศเนี่ยก็ควรจะต้องเปิดเผยชื่อประเทศที่ส่งข้าวไปขายด้วยเพื่อให้คนไทยและชาวโลกเนี่ยได้รับรู้กัน ประการที่สี่ครับ ถ้าหากว่าข้าวที่นำไปขาย มีคนไทยและก็ประเทศคู่ค้าให้การต้อนรับอย่างดีเยี่ยมเนี่ย ก็ควรจะให้เครดิตและก็เสียงปรบมือกับรองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมและรัฐบาลเพื่อไทยนะครับ แต่ แต่ถ้าหากว่าผลมันเป็นตรงกันข้ามไอ้สองร้อยเจ็ดสิบสองล้านบาทเนี่ยอาจจะไม่คุ้มกับความเสียหายที่ตามมาและเป็นเรื่องที่ต้องแสดงความรับผิดชอบด้วยนะครับ นี่แหละครับ อาจารย์สมชายพูดเอาไว้อย่างนี้ คุณเปลวบอกว่าการประมูลข้าวสิบปีเนี่ย ได้เงินมาทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบสองล้านบาทเศษ เอามาคืนรัฐจนท่านรองนายกภูมิธรรมเนี่ยประกาศว่าเป็นผลงานปิดตำนานจำนำข้าวที่ยิ่งใหญ่และสุดแสนจะภาคภูมิใจเนี่ยนะครับ เพื่อความเข้าใจเกี่ยวกับข้าวรับจำนำทุกเมล็ดและตัวเลขความเสียหายเนี่ยขออนุญาตที่จะนำเอาข่าวจากการรายงานของหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจเนี่ยมาบันทึกประกอบเอาไว้ดังนี้นะครับ หนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ หัวข้อข่าวเนี่ยเขาบอกว่าปิดตำนานโครงการรับจำนำข้าวอคสประเมินความเสียหายยิ่งลักษณ์เจ็ดแสนล้าน เนื้อหาใจความกรุงเทพธุรกิจบอกว่าอย่างนี้ครับ มีรายงานข่าวจากกระทรวงพาณิชย์ เปิดเผยว่าความเสียหายจากโครงการรับจำนำข้าวในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยนะครับ ที่มีการกำหนดราคารับจำนำหรือว่ารับซื้อข้าวทุกเมล็ดตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เป็นข้าวเจ้าความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วงดำรงตำแหน่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และถ้าหากว่ารวมเอานโยบายรับจำนำข้าวในส่วนของรัฐบาลสมชายวงศ์สวัสดิ์ซึ่งมีอยู่หกโครงการตั้งแต่ปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มูลค่าความเสียหายเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท ปริมาณข้าวทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด ล้านตันด้วยกัน การจำนำข้าวตั้งแต่ฤดูการผลิตนาปีที่ ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบสอง มีปริมาณทั้งหมด สามล้านห้าแสนตัน มูลค่า สี่หมื่นสองพัน ล้านบาท ข้าวนาปลังปี ห้าสอง ปริมาณ สามล้านตัน มูลค่า สี่หมื่นสามพัน ล้านบาท ข้าวนาปีปี ห้าสี่ ถึง ห้าห้า ปริมาณ สี่ล้านเก้าแสนตัน มูลค่า แปดหมื่นสองพัน ล้านบาท จากนั้นเนี่ยก็เข้าสู่นโยบายการรับจำนำข้าวทุกเมล็ดของพรรคเพื่อไทย ทำให้นาปลังปี ห้าห้า ซึ่งมีปริมาณ สิบเอ็ด ล้านตัน ความเสียหาย อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน ล้านบาท และปริมาณข้าวสูงสุดอยู่ที่ข้าวนาปีกับนาปลังปี ห้าห้า ถึง ห้าหก ปริมาณทั้งหมด สิบแปด ล้านตัน มูลค่าความเสียหาย สองแสนแปดหมื่น ล้านบาท จากนั้นเนี่ยนะครับ ในปี ห้าหก ถึง ห้าเจ็ด มีปริมาณข้าวทั้งหมด เก้าพันเก้าร้อย ตัน มูลค่า หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านบาท อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่า นับ เฉพาะโครงการรับจำนำข้าวในยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์ มีการประเมินความเสียหายเอาไว้ที่ เจ็ดแสน ล้านบาท มีปริมาณข้าวอยู่ทั้งหมด สี่สิบสี่ ล้านตันด้วยกัน นี่แหละครับคุณเปลวบอกว่า เสียหายไปแล้วเจ็ดแสนล้านบาทจากผลงานของรัฐบาลเพื่อไทยยุคยิ่งลักษณ์ชินวัตร ได้คืนมาสองร้อยเจ็ดสิบสองล้านบาท จากรัฐบาลเพื่อไทยยุคเศรษฐาภายใต้การกำกับของยิ่งลักษณ์กับนักโทษเทวดาเนี่ย ก็เอาสิครับยกตีนตบขึ้นมาตบกันสิครับท่านมัวตะมอยกินมือกันอยู่ได้